สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขทุกคนเนาะ เปิดร้านแล้วพี่น้อง อ้าว มีแต่สั่งดิ ไก่มาซื้อแม่ไก่ ยัง มาแบกขนม ถ่ายคลิปก่อน ช่างก็มาเฮ็ดงานบาดนี้ ร้านก็เปิดมื้อแรกเนาะ เฮงๆ ปังๆ พี่น้อง ยังลูก ไปนำลุงกี้ ซักข้างทางนี้ ซักข้างซ้าย
แพ็คละ 50 บาทก็
ขวดละ
บาท โอ้ย มา มาสิเอา นี่เพิ่นเลยแพ็คละ 50 บาท
แพ็คละ 120 ขวดละ 50 บาท
แพ็คละ 50 บาท
แพ็คละ 120 ค่ะ
ขวดละ 50 อะไรอย่างเขียนใส่ขวดมันอีก
จับโป้เลยแม่ซื้อเบิดจักบาทเลยได้จกสลาก
ซื้อเบิดเท่าไหร่ก็พอนะ
เนี่ย บ่ ต้องว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็แถมอมยิ้มเขาเจ้าหั่นเด้ เอา บ่แม่น
เอาโลดห้างยายเขียวน่ะ
ป้าดำซื้อเบิดเป็น 300,000 ละแถมอย่างหนึ่ง อมยิ้ม
แถมมาโลดสนะ
เบิด 300,000 แล้ว
ว่ายสิเบิดแล้วนี่สิเอาเมือสองแก๊สเลยนี่
เออ สิแถมแผ่นหนึ่ง
เฮ้ย อย่าไปแถมอมยิ้มให้ลูกเองเด้อ
แถมอมยิ้มให้เนาะ พี่น้องซื้อเบิด 300,000 แล้วก็แถมของให้กับเจ้าอย่างหนึ่งเนาะ ไผสิเอาอีหยังกะ พี่น้องอุดหนุนได้เนาะ มันก็เคียงเคียง นี่ เอาเบิดนั่นแหล้ว ปันเขาสิซื้อแต่เงินบาทเนาะ ลุงกี้เอาร้านให้เนาะ ตัวใหญ่ยังเฮ้ย ลูกค้าก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
มันก็บ่ใกล้ไกลดอก
เบิด 10,000 ละได้ หมื่นกีบ
มึงใส่สีหยัง ฮะ ใส่สีหยัง โอ้ย ช่วงนี้เราแพงเนาะ
เออ
55
ลื่นค่ะ เดี๋ยวนี้เด้ มาใส่ในเฮือนน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะใส่อันนั้น
บ่เคย
ไฮยีน
บ่เคยใส่
หอม
แสดงว่ามันบ่ได้กินค่ะ เอ้า ขึ้น ขยับเขยื้อนละบาดนี่ ตั้งใจทองทั้งขึ้นทั้งเงินเปิดห้านนี่เด้อนี่ ไอ้เข็มมายังแต่เด็กแท้
มาสั่งสังกะสี ซื้อของ
จ๊ะเอ๋ โอ้สบายดีอีกลูกค้าครับแม่ค้า อ้าว
เอาแล้วเมื่อคืนเลยไข่ เล่นแม่นะไข่ สบายดีพี่น้อง เอื้อระวังเด้อเกลือตัวหนึ่งน้ำมันเหียนะเอาไว้กินเฮากระจายไป
พ่อเยอะอีก
ห้อยบักไก่ ห้อยบักไก่ แม่มันต้องกิน
เกลือนี่มันมีจะห่อนี่นะ
ไหนยาย
10
ก็จัดโปรได้นี่ซื้อเบิด300,000แถมอย่างหนึ่ง
โลละ10,000มะเกลือน่ะ
อ้าว
มือที่โลกแหกมานมื้อนี้
อีแม่สิมาอุดหนุนลูกยังนะบาทนี่
แถมอย่างหนึ่ง
อ้า
บ่แล้วแถมก้อนหนึ่ง แถมก้อนหนึ่งไหน บ่แถมก้อนหนึ่ง เออเครื่องมันปั่นจังซี่เนาะ ในกล่องนี่สิซ่าเนาะ แต่ว่าในอันนั้น ลุงแล้วลุงแหล่สิไปเอา
เอาใส่กระไปอ้าวเว้ย ไม่มีหยัง
เอาโลดแซ่กะเอาเงินซื้อคือกันเบิดห่านไผกะ
ตะคุมไปเลย
ไปเลยเออแรกโลดได้
ห่านได้กะ ซื้อเบิดเนาะ ราคาก็พอปานกัน โอ้ย ร้านกับลุงเพิ่น จุ้ย เอ้ยเจ้าจะไหนไปนอนได้ลูกเด้อกินมิมแหละแล้วก็นอนเด้อมาหาแม่บ่ หาแม่บ่ เดี๋ยวอยู่นำลุงถ่าแม่ถ่ายคลิปแป๊บนึง10 ที10 ทีดูจ้าก่อนจ้าก่อนเนี่ยได้ จ้าก่อน จ้าก่อนเนี่ยได้ เขาห่มเลยอันนั้นเด็กถือเพิ่น มาแดงมาหาแม่มากับฟังดูลูกค้ากันคนเนือนเจ้าของเองนะเนี่ย
20 บาทผักอบกรอบ
ม
มันรวมรส
เห็นบ่ไปนำเอื้อยบ่ เออบ่ไปก็บ่ไปลูกบ่ไปก็บ่ไปเอื้อยยังบ่มาอยู่เอื้อย ชึบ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  จะจริงเลยจะจริงเลยจะจริงเลย เอาอยู่ในเฮือนแล้วลงมา ก็จะลงมาอยู่ยัง หาดำไปหาดำไป หาดำไปหาดำไป เอาคือบ่อยากไปมัน หาปลาดำลูกหาปลาดำ
สบายดีพี่น้องมา
หาปลาดำไป
มาบ่ไป
เอาใหญ่ไป
ไปไปไปใหญ่สิพาไปซื้อ
เปิดฮ้านมื้อแรกพี่น้องมื้อนี้ ลูกค้าก็มาหลายขนาดลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งพร้อมลูกค้า บ่สั่งพร้อมพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ส่วนพ่อแม่พี่น้องลูกค้าทั้งหลายเนาะ มาจับจ่ายใช้สอยกันได้ เปิดฮ้านแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ช่างก็มาเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง ครั้งนี้ต้องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดต้องแล้ว แต่ว่าฮ้านเฮาก็เปิดเป็นทางการแล้ว ลูกค้าก็เต็มฮ้าน ช่างนี่แหละ ทั้งเฮ็ดทั้งซื้อกิน ไผมักอันใดก็ซื้อกินได้บัดนี้ เปิดฮ้านเป็นทางการแล้วพี่น้อง มาอุดหนุนกันหลายๆเด้อ ฮ้านยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เปิดเอามื้อเอาวันก่อนเนาะ เปิดเอามื้อสันวันดีก่อน
บ่มีปูนแน่นี่นะ ขึ้นไปสร้างมาอยู่เทิง ไปสร้างมาแล้ว
มื้อนี้ก็พาลูกชายไปหาหมอ หาก็มาพี่น้อง บ่สบาย ไข้ขึ้น วัดไข้ได้ 39 เคิ่ง ตั้งแต่คืนนี้ตอนตี 2 ไข้ขึ้น เฮาก็มาแต่หาหมอ ไปตั้งแต่ 6 โมง ฮ้านเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีลูกค้าประจำเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ เพราะว่าเฮาก็เปิดเป็นมื้อแรก หลายผู้หลายคนเขาเจ้าก็ยังบ่ฮู้ คันเปิดได้เหิงเติบมันก็น่าสิไคอยู่ดอก น่าสิเข้าร่องเข้ารอย น่าสิอยู่โต เพราะว่าสิมีลูกค้าประจำ แต่ตอนนี้ยังบ่มีลูกค้าประจำ เฮาก็เปิดเด้ เฮาก็เปิดฮ้านก็เลยบ่มีลูกค้าประจำ
แล้วแต่เจ้าแล้ว
อันนี้บ่ลูกค้าประจำเฮาน่
ะ นี่ลูกค้าประจำ
น่ะ ลูกค้าประจำพี่น้องเอ้ย ผู้
ซื้อบ่ซื้
อ ซื้อบ่ซื้อก็เข้าบ่ลูกค้าน้อยนี่
ด่าก็บ่ได้โซ่
มาใกล้ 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 เตะมันก่อน เตะมัน อย่าไปเอามาเลยลูก กอดแก้ว กอดแก้ว
โน โน
แก้ว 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 เตะดา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ
มานั่งนี่นะ ไอ้เติ้ลนี่นะ ลูกนี่นะ ไอ้เติ้ลนั่งเล่นนี่นะ นี่ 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 ไอ้เติ้ลนั่งเล่นนี่ เออ
ขี้มูกย่อยบ่เด่น
โอ้ ตามเอาแต่เด็ก
ขี้มูกเก็บแห้ง
ขี้มูกย่อยบ่ลูก มาอีแม่เบิ่งดู ไปเลย
ลูกค้าเฮา
ไปเลย
แนวขายบ่อยากได้ อยากได้แนวบ่ขาย
อยากได้ซักบ่เอื้อยร้านนะเนี่ย
อยู่เอา อยู่ไปเลย ลูกค้าประจำ
หมุนก้นไก่
ใส่ไว้ไปเลย
เอาแต่ว่ามันเว้าเลยค่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี